SAKURA Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง SAKURA Channel อีกแล้วนะคะยูฮูวันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง ผีจักรยาน นั่นเองนะคะ ก็ตอนเดียวจบจ้าดูกันเลย เฮ้ยถึงมินิมาร์ทสักที ไปซื้อของดีกว่า เฮ้ย ยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะ เฮ้ย ซื้อของใช้ อ่า ซื้ออาหาร พวก อาหาร พวกกับข้าว แล้วก็พวกน้ำ ต่างๆ พวกน้ำโค้ก น้ำอัดลม น้ำเขียว อืม เอาขนมไปสักสองสามอันดีกว่า อืม เอาขนม อ่า นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวอีฉันคิดตังค์เลยนะ ให้นะคะ ก็ทั้งหมด เออสองร้อยห้าสิบห้าบาทจ้า นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับบ้านดีกว่า ฮ่ายถึงบ้านแล้ว เอาของไปเก็บห้องครัว เอาของไปเก็บห้องครัวก่อนดีกว่า อือหือ จัดของทุกอย่างมาใส่ในตู้เย็น เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน เขาบอกว่าในหมู่บ้านเรา เอ่อ มีผีตนหนึ่งที่ เอ่อ เสียชีวิตไปแล้ว โดยการขี่จักรยานและถูกรถชน เอ่อ เขาบอกว่าวิญญาณจะวนเวียน จะเดินวนเวียนอยู่หมู่บ้าน แถวซากุระ เฮ้ย เราก็อยู่หมู่บ้านซากุระนี่ น่ากลัวชะมัดเลย ฮึ เขาบอกว่า มักจะเจอในยามกลางคืน ประมาณสองทุ่ม น่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ โอ๊ย น่ากลัวขนาดนี้ฉันไม่ออกจากบ้านเลยนะตอนกลางคืนเนี่ย ฉันกลัวผี โอ๊ย และทำไมเขาไม่ไปเกิดล่ะทำไมเขาต้องมาวนเวียนอยู่แบบนี้ หรือว่าเขาจะมาหา หรือว่าเขาจะมาหาคนที่ชนเขากันนะ เฮ้ย น่ากลัวชะมัดเลย อืม ต่อจากนี้ฉันออก ต่อจากนี้ฉันจะไม่ออกจากบ้านอีกเลยอืม เอ้ย นี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วนี่นา อ้าว พูดไม่ขาด พูดยังไม่ขาดคำเลย คำซะและ เฮ้ย พูดยังไม่จบเลยก็คำซะและ เข้าบ้านดีกว่ากลัวผีกลัวผี เฮ้ย น่ากลัวน่ากลัว ปิดผ้าม่านดีกว่า ก๊อกก๊อก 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 เอ๊ะ นั่นใครมาเคาะประตูเนี่ย ก๊อกก๊อก อ้าว ใครคะ เฮ้ย หนู มาอันนี้กับป้าหน่อยนะ เนี่ย ป้า ปั่นจักรยาน พาป้าไปส่ง พาป้าไปส่ง เอ่อ สวนสาธารณะหน่อยนะ พอดีบ้านป้าอยู่แถวๆนั้นน่ะ เหรอคะ แล้วป้าเดินมาเหรอคะ ใช่ ลูกป้าน่ะไปไหนก็ไม่รู้ ทิ้งป้าไว้คนเดียวแบบนี้ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปนะคะ มามามา มาขึ้นจักรยานกับหนูเนี่ยมา ตามป้ามาสิจ้าหนู อ้าว อะไรเหรอจ๊ะป้า เดี๋ยวก็รู้ให้ตามป้ามา อ้าวไหนบอกว่าจะพาหนูไปส่งไงจ๊ะ อ้ายก็หนูไปเป็นเพื่อนเฉยๆไงจ๊ะ ป้า ป้าไปไหนน่ะทำไมไปเร็วจัง ป้า ป้าไปไหน โอ๊ยป้าไปไหนเนี่ยหนูตามไม่ทันแล้วนะ โอ๊ยป้า ป้าไปไหน ป้าไปไหน ป้าหนูตามไม่ทัน ป้า ป้าคะ ใจเย็นค่ะ ใจเย็น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ ทำไมเมื่อกี้มันฉันเป็นอะไรแปลกๆ อ้าวป้า ป้าจะไปไหนเหรอคะ ป้าคะ ป้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร ผีหลอก ดีดีกว่า ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะโดนผีหลอก ช่วยด้วยค่ะ โอ้ยฉันก็ฉันโดนผีหลอกใครก็ได้ช่วยทีโอ้ย โอ้ย โดนผีหลอก โอ้ย โอ้ย นี่ฉันมากับผีเหรอเนี่ย เฮ้ยเข็ดแล้วเรา เฮ้ย กลับบ้านดีกว่า น่ากลัวจริง น่ากลัวจริง น่ากลัวมาก น่ากลัวสุดๆ หมู่บ้านเรามีผี หมู่บ้านเรามีผีเออเออหมู่บ้านเรามีผี น่ากลัวชะมัดเออเออ น่ากลัวชะมัด ป้าคะอย่ามาเดินแถว เออหมู่บ้านหนูนะคะ มีผี มีผีค่ะ หมู่บ้านหนูมีผี พูดเหลวไหลเหน่ะหนู ป้ายังไม่เชื่อหนูอีกเหรอคะขนาดหนูอะยังเห็นกับตายนะคะ เหลวไหล ป้าเขาไม่เชื่อ โอ้ยน่ากลัว ผีจักรยานทำไม มันน่ากลัวอย่างนี้ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้น FC เรื่องผีจักรยานเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง SAKURA CHANNEL ด้วยนะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย